หยุดผมหงอกเลิกย้อมผมเสียที ด้วยมาร์คปิดผมหงอกเพราะทุกคนไม่อยากแก่ขาดความมั่นใจคุณว่าจริงไหมก่อนอื่นเรามาสระผมทำความสะอาดหนังศีรษะกันก่อนมาร์คปิดผมหงอก ด้วยแชมพูสมุนไพรไทยสูตรมะกรูด ระหว่างรอสระผมนะ ฟังเพลงเพลินๆ ทำไมเราต้องสระผมก่อนที่จะมาร์ก เพราะในแต่ละวันเราเจอทั้งฝุ่นทั้ง เหงื่อนะที่มันออกมาจากหนังศีรษะเรานะ เราต้องการให้มีประสิทธิภาพในการมาร์กผมนะในการมาร์กผมปิดหงอกนะเราก็สระนะ ทำความสะอาดนะด้วยแชมพูสมุนไพรไทยนะเป็นสมุนไพรไทยของ แบรนด์โฟเวลนะที่ ช่วยในเรื่อง นะ เชื้อรานะฆ่าเชื้อรานะเชื้อราผมบางคันรังแคนะเป็นสมุนไพรสูตรมะกรูดนะ โค้ชไนท์ก็ใช้แชมพูสูตรมะกรูดนะโค้ชไนท์ชอบสระผม ทุกวันนะทั้งเช้าทั้งเย็นเพราะเวลาไปทำงานนะโค้ชไนท์จะ เซ็ตผมทุกครั้งเวลาไปทำงานนะทีนี้เราจะมาร์ก ปิดผมหงอกเราก็ต้องทำความสะอาดหนังศีรษะของเราก่อนนะ สระแล้วก็ล้างน้ำสะอาด นะ ล้างให้ทั่วศีรษะ ทีนี้เราคิดว่าเรา ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วทีนี้เราก็มา เช็ดผมนะเช็ดผมพอหมาดๆนะฮะพอหมาดๆ เพื่อเตรียมที่จะไปมาร์ก ปิดผมหงอกกัน นะ เช็ดผมไม่ต้องแห้งมากนะครับมันหมาดนะฮะหมาดๆ ทีนี้เสร็จแล้วเรามา มาร์กปิดผมหงอกกันครับ มาร์คปิดผมหงอกเป็นนวัตกรรมใหม่ของแบรนด์ 4L นะเป็น นวัตกรรมใหม่นะกระแสตอบรับดีมากเพราะ ทุกคนไม่อยากแก่ พอเราแก่แล้วเนี่ยขาดความมั่นใจบางทีคนเรานะไปย้อมผมนะบางครั้งก็ต้องแพ้สารเคมีนะ บางครั้งหนังศีรษะเราก็ บอบบางนะในแต่ละคนหนังศีรษะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มาร์คปิดผมหงอกนะมีสมุนไพรอะไรบ้างนะมีสมุนไพรอะไรบ้างเนี่ยเราใช้มาร์กนะ นวดให้ทั่วศีรษะนะนวดให้ทั่วศีรษะนะฮะ มาร์กปิดหงอกนะมาร์กปิดผมหงอก มีโสมนะ เปรู ช่วยเพิ่มความหนาของเส้นผมและบำรุงหนังศีรษะ ต่อไปก็เป็นโปรตีนจากไหม ประกอบไปด้วย กรดอะมิโนช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะทำให้ เส้นผมนุ่มลื่นและมีน้ำหนัก สมุนไพรต่อไปก็เป็นมะขามป้อมช่วยฟื้นฟูสภาพหนังศีรษะทำให้รากผมแข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม สมุนไพรต่อไปก็เป็นส้มแมนดาริน ช่วย ฟื้นบำรุงเส้นผมขาวงอก ทำให้ผมสี นะทำให้สีผมเนี่ยเข้มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ป้องกันการเกิดผมหงอกได้ยาวนานเนี่ย ส้มแมนดารินเนี่ยป้องกันการเกิดผมหงอกได้ยาวนานนะ หลังจากเรา มาร์กปิดผมหงอกแล้วเราทิ้งไว้นะเราทิ้งไว้นะ10 ถึง 20 นาทีหรือคนมีเวลามากกว่านั้นก็ครึ่งชั่วโมงนะ แต่ไม่เน้นให้หมักทั้งคืนนะจะเกิดเชื้อราได้นะ ทีนี้เราก็ทำการมาร์กเสร็จแล้วนี่ก็รอเวลา แต่แปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเราก็หลังจากครบกำหนดเวลาเราก็ไปสระผมออกกันครับ นะ เนี่ยมาร์กปิดผมหงอกนะกระแสตอบรับดีมากเป็นแชมพูสมุนไพรไทยนวัตกรรมใหม่ แบรนด์โฟแวล ใครสนใจนะมาร์กปิดผมหงอกไม่อยากแก่ขาดความมั่นใจ มาร์กปิดผมหงอกนะ เป็นนวัตกรรมใหม่ หลังจากผู้ใช้จริงรีวิวนะ
เคยเหมือนเดิม มันเพิ่มเติมเต็มด้วยความรัก สุขล้นในทุกสิ่งทุกอย่าง
สนใจมาร์กปิดผมหงอกร้านอูช็อป วันไนท์ช็อปได้ทุก24 ชั่วโมง ครับสวัสดีครับ
ฉันโชคดีในทุกๆวันเรื่องรักเรื่องเงินเรื่องงานทำให้เรา ได้มาพบกัน เธอดังมนต์ดุจเนรมิต